หลายคนก็อยากจะหาแหล่งเงินทุน
เงินกู้ใช่ไหม
ในการที่จะนำมาเป็นเงินทุนในการทำธุรกิจต่างๆ
อ่า
ทีเนี้ยมันก็จะมีพวกมิตรทั้งหลายที่ไม่ใช่เป็นมิตรกับเราแต่เป็นมิจฉาชีพ
อ่าแล้วลาแล้ว
ค่อยใช้ช่องว่างตรงนี้และคุณได้รับเงินกู้อนุมัติแล้วหนึ่งล้านบาทหนึ่งแสนบาทโน่นนี่นั่นคนที่คิดจะทำธุรกิจอยู่แล้วก็รู้สึกดีใจโอเคฉันมีเงินกู้
อืม ค่ะ เอาเลย
ได้มาทำทุนแล้วแต่บางที่ห้ารู้ไหมว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลเท็จก็ได้นะคะอย่างล่าสุดเนี่ยมีการโฆษณาเรื่องของการเอ่อบอกว่าออมสินเนี่ยจะปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินกู้เพื่อทำธุรกิจวงเงินขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทอนุมัติสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทแต่ว่ามาประกาศผ่านเพจที่ชื่อว่า
มีใช่ อ๋อ
บี เค ซี พี ที หนึ่งแปดหก ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแล้วก็ธนาคารออมสินเขาก็ไปตรวจสอบก็ปรากฏว่ามันเป็นข้อมูลเท็จนั่นเองนะคะ
อ่าค่ะ
ซึ่งตามที่มีข้อมูลระบุในสื่อออนไลน์ต่างๆค่ะว่าออมสินปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินกู้เพื่อทำธุรกิจต้องการเงินลงทุนวงเงินขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทอนุมัติสูงสุดหนึ่งล้านบาทผ่านเพจที่ชื่อว่า บี เค ซี บี ที หนึ่งแปดหก ธนาคารออมสินกระทรวงการคลังก็ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่าเพจ Facebook อันเนี้ยไม่ใช่เพจของธนาคารออมสินแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคารทั้งสิ้นนะคะโดยข้อมูลที่นำมาเผยแพร่ก็ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยเหมือนกันซึ่งทางธนาคารออมสินเขาไม่ได้มีการปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินดังกล่าวแล้วก็ไม่มีนโยบายให้บริการเงินกู้ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่า Messenger เลย
ดังนั้นค่ะก็ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเว็บไซต์ดังกล่าวนะที่มีการแอบอ้างชื่อของธนาคารหรือว่าชักชวนในลักษณะนี้นะคะ
อืม
โดยสามารถติดตามข่าวสารจากช่องทางหลักของธนาคารออมสินนะโดยตรงที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าแอปพลิเคชัน MyMo Social Media ช่องทาง จี เอส บี Society แล้วก็ จี เอส บี Now เท่านั้นนะคะนอกเหนือจากนี้ที่น้องสาวหนุ่ยบอกไม่มีเด็ดขาดนะใครที่เชื่อนะก็คือไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
อืม ใช่
บี เค ซี พี ที หนึ่งแปดหก
แค่ชื่อเพจก็ไม่ได้มาตรฐานแล้ว
มันไม่มี ใช่ถูกต้องใครมันอีตั้งชื่อธนาคารเอ่อธนาคารหนึ่งแปดหกเข้ามาแล้วไม่ได้
อืม ใช่บางคนอาจจะตกใจพอเขามีข้อความหรือว่ามีเขาเรียกว่าเป็นข้อความโน้มน้าวในเพจพะเนี่ยนะก็ทำให้หลายคนอาจจะหลงเชื่อคิดว่าอาจจะน่าจะได้จริงแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะว่าเพจที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยเป็นเพจของทางต้นสังกัดจริงหรือไม่ถ้าบอกว่าธนาคารออมสินมีการให้กู้สินเชื่อนู่นนี่นั่นก็ไปแล้วว่าในเว็บไซต์หรือว่าโทรไปถาม
ค่ะ อืม อืมใช่ ค่ะ
call center เขาก็ได้ว่ามีจริงไหมคะอ่าอย่างคนที่อยากจะเข้าคุณสมบัติเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรพันผือบางก็ถามธนาคารได้โดยตรงเลย
ว่าจริงไหม อืม ใช่แล้วค่ะหรือว่าใครที่ว่าไม่ข้อมูลว่าแน่ชัดจริงหรือไม่ก็ให้แคปตรงนั้นก็ได้แล้วก็ส่งไปในเพจของอ่าข่าวปลอม
อืม ค่ะ
Anti Fake News เขาจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะว่าเอ่อเอามาส่งมาปุ๊บอ่ะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนขอตรวจสอบให้อันนี้เป็นข้อมูลเท็จนะคะอันนี้ก็ได้เป็นการป้องกันเราไปด้วยเหมือนกันนะ
ใช อืม ใช
เดี๋ยวเราจะเปิดเพจให้เลยว่าหน้าตาของเพจ
่
Anti Fake News จะเป็นมันปรือได้ทีมงานเปิดให้
แจ้งได้เลยนะคะ คือไม่จำเป็นว่าจะเป็นเรื่องของการให้เงินกู้หรือว่าเรื่องของต่างๆ
อืม
คือถ้าเราเห็นแล้วว่าเพจเนี่ยมีการโพสต์ข้อความที่ไม่ไม่เป็นความจริงหรือว่าซอมซุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็สามารถแจ้งไปได้ทุกเรื่องเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะไปตรวจสอบนะคะโดยทางศูนย์ข่าวปลอมเนี่ยเขาก็มีการมอนิเตอร์นะคะทุกเรื่องทุกราวศูนย์ต่อตามข่าวปลอมแล้วก็รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะไปแลว่าอันเนี้ยเกี่ยวข้องกับของเขาหรือไม่ถ้าไม่เกี่ยวข้องเขาก็จะมีการเนี่ยทำเพจไปเนี่ยแล้วก็ชี้แจงว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลเท็จหรือว่าเป็นข่าวปลอม
ใช่ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้อง อืม ใช่ บางเรื่องเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรก็เหมือนกันนะบางทีเขาถามว่าเออใช้สมุนไพรอันนี้รักษาฟันเนี่ยจริงหรือไม่บางคนเชื่อนะแต่แต่จริงแล้วบางทีเนี่ยก็คือทันตแพทย์หรือว่าแล้วเขาก็ออกมาบอกว่าไม่จริงนะอย่าเดี๋ยวเชื่ออย่าเดี๋ยวทำอืม
อืม นั่นแหละ นี่เป็นหน้าเพจนะคะของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมค่ะในนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆเราสามารถไปกดติดตามไว้แลได้นะคะจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่จริงก็ได้แล้วก็ที่สำคัญถ้าเห็นแล้วว่ามันไม่จริงมันไม่ตรงก็ไม่ต้องไปแชร์ต่อให้กับคนรอบตัวได้รู้ช่วยกันไปแจ้งสแปมหรือว่าแจ้งรายงาน
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง ต้องบอกว่าเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์นะคะพอพอถ้าหากว่าแชร์ไปแล้วเดี๋ยวเกิดความผิดขึ้นมาเราก็ผิดตามกันแล้วนะคะ
อืม นั่นแหละโดยเฉพาะลูกหลานที่มีเอ่อเขาเรียกว่าผู้สูงอายุที่เล่นสมาร์ทโฟนนั่นนะบางที่เข้าใจแหละว่าเขาอาจจะมีความรู้แต่ว่าบางที่สายตากับการเล่นโทรศัพท์อาจจะไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่ก็ช่วยแลช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่ตอนนี้เนี่ยใช้ช่องว่างทุกช่องทางเลยเพื่อจะมาล่อกันนะ
อืม ค่ะ ถูกต้อง ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องเตือนพบเอ่อคนเดียวแก่ๆว่าตะคิดนึงเลยว่าบอกว่า
อืม
ย่ายย่ายปูปูยาก็คือบอกไว้เลยถ้าหากว่าเห็นอะไรแบบนี้อย่าเดี๋ยวเชื่อก่อนนะให้มาถามร้านก่อนว่าจริงไม่จริง
ใช
พอ่บางทีคนแก่ๆนี่เขาเห็นปุ๊บอุ้ยได้เบี้ยกดเลยอันนี้ไม่ได้บางทีเบี้ยที่มีอยู่ในบัญชีฮิตๆโดยเนี่ยให้หมด
ถูกต้อง อื ม นี่ ศูนย์นะ
<laughs> ให้หมดนะคะไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนต้องระมัดระวังโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ